โยซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Demon Slayer The Hinokami Chronicles 2 บนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite กันนะตอนนี้เขาเปิดให้เล่นเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะเราจะมาดูกันซิว่าเกมนี้นะครับจะได้กี่ FPS นะฮะแล้วก็มีภาษาอะไรบ้างนะครับใช้ในการตัดสินใจในการซื้อนะท่านผู้ชมตอนนี้ราคาเครื่องก็มือ 2 อยู่ที่ราคาประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทนะครับมือ1นะครับอยู่มือ1ที่แบบค้างสต็อกนะจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 7,000 บาทนะท่านผู้ชมนะมีโค้ดลดด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ไปซื้อกันได้นะผมแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมแนะนำซื้อมือ2 work สุดนะครับคนดูเรามาเล่นกันเลยนะครับก็อย่างแรกเกมนี้มันไม่มีภาษาไทยนะท่านผู้ชมนะต้องบอกก่อนไม่มีภาษาไทยนะครับมีภาษาญี่ปุ่นกับอังกฤษนะฮะโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงคนดู ผมปรับเสียงก่อนนะครับ เกมนี้ไม่มีให้ปรับกราฟิกนะท่านผู้ชมนะ หวานเจี๊ยบเลยอย่างนั้น ไปคนดูสตาร์ทเกมครับ โอเคชิโนจามิจูกุระ เข็มปูตึง อันนี้มันจะเป็นแนวเนื้อเรื่องกับ PVP นะท่านผู้ชมนะ โอเค มาเลยครับพี่ เดี๋ยวเปิดเสียงก่อนเปิดแสงก่อน มา ฮึบ อีสเลส นี่ฮิโนคามิโคนิเคิลสวยโอ้โคตรไวคนดู skill
焼けるように痛い。
อุ้ย เฮ้ยแต่กราฟิกดีขึ้นนะคนดูนะ เนี่ยกราฟิกแบบชัดขึ้น นี่ โหดอยู่นะทันจิโร่ร่างนี้ เฮ้ยเดี๋ยว นี่สวย cutscene นี่แน่ เฮ้ยย่า ย่า นี่ สวย มาดิ ปานตะวัน อย่า มันลง skill แล้วคนดู ทันจิโร่ร่างเถื่อน สวย คอกำลังจะขาดคนดู หวานเจี๊ยบ Demon Slayer The Hinokami Chronicles 2 กำลังจะตึงเลยนะเมื่อกี้ดิ ไปลุย
時が過ぎ、狭霧山での修行を
โอเค ลุยกันต่อลุยกันต่อ
手紙をしたため。
นี่เราได้คุยกับอาจารย์เรานะท่านผู้ชมนะ ไปฮะ
雰囲気だ。注意して進まないとな。あれは目的の山寺か。
โอเคนี่ยังเป็นแบบเนื้อเรื่องอยู่นะท่านผู้ชม กด R วิ่งไว
それにしても静かな山だ。まるで山全体が怯えて。
山線ですよ。
無限列車での任務から4ヶ月が過ぎようとしていた。一人で行く任務の時も善逸はダダをこねなくなった。
นี่กด R รันไปนะท่านผู้ชม
伊之助は以前よりなおさらちょっと
นี่ผมเปิดเสียงสุดแล้วนะ สวย
不思議なものを手に入れたぞ。
โอเค ไป ปึ๊บ
一人じゃないことは幸せなことだと思う。
ฝั่งไหนฝั่งนี้
このぐらいの高さなら登れそうだ。
ก็ได้อยู่นะคนดูก็ได้อยู่ Yes
これは鬼が近くにいる。匂いを追ってみよう。
โอเคกด ZR
夜は
แท็กกินนะแท็กกินอันศูนย์
匂いを頼りに進んでいこう。
เฮ้ยทำศพให้ก่อน ไปลุย ขึ้นยังไงตรงนี้ มา
嫌な雰囲気だ。注意して進まないとな。
อ้าวเมื่อกี้นี้เรามาตรงไหนเนี่ย
禰豆子、体は冷えてないか？
โอเค เฮ้ย ตรงนี้ไปเก็บได้ โอเค สวย นี่มีกามารอเลยนะท่านผู้ชมนะ ไปเลยเพื่อน What this? ระวังตัวด้วย โอเค เมนูเกียร์ อ๋อ ใส่ยาเข้าไปนะท่านผู้ชมนะ โอเค ไป ลุย
匂いが強くなってきた。近い。
เก็บของนี้ก่อน Good boy
不思議なものを手に入れたぞ。あったぞ。この山寺か。
อย่าเลยอย่าเลย จะเจอศูนย์อยู่นี่แน่ๆเลยนะคุณดูนะ มา เอาสิ เหรอ อันนี้ยังใช้ปานวาลีอยู่นะท่านผู้ชมนะ จับสวย เอาหัวโขก Heavy Attack กด A นี่แน่ กด X
これまでに教えてもらったことを。
Follow view นี่
攻め込むなら今だ。
เดี๋ยว เปิดปานครับ นี่เปิดปานฟัน โอ้โห เปิดปานวาลีเอฟเฟกต์ เดี๋ยว มองผ่านโลก คนดู skill มองผ่านโลก มา สวย นี่ มา สวย
禰豆子はお前とは違う。決して鬼の味方にならない。
มาดิ
どういうことだ。
อันนี้ซุกเกิลลงมานะท่านผู้ชมนะ นี่
鬼という存在は人間に。
อ๋อนี่แน่เข้า cutscene เลยครับนี่ซุกเกิลเรา หมดโลหิตอสูร สวยมา ซ้าย มานเจี๊ยบครับ ทันจิโร่เราแม่งโคตรไว้อะไรอ่ะ <laughs> ไว้อะไรจะจัด โอเค เรียบร้อยฮะท่านผู้ชม completed หวานเจี๊ยบ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เนื้อเรื่องนะครับตอนต้นนะ มันก็จะไปแบบ ย่านเริงลมหมู่บ้านช่างตีดาบแล้วก็การสั่งสอนจากเสาหลักนะอาจจะมีแบบภาคสุดท้ายที่แบบเจอกับไอ้ มุซันด้วยนะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็เป็น story mode ที่เราเล่นเมื่อกี้แล้วก็นี่ VS mode นะครับในหน้าล็อบบี้แล้วก็เป็น online match แล้วก็ The Part of Demon Slayer นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ Training Part นะ มีทั้งหมด5 part นะเดี๋ยวเราจะมาเล่นในส่วนของ VS mode นะว่าเป็นยังไง มา CPU ครับ เจอกับบอทสักหน่อยหวานเจี๊ยบ Yeah come on baby โอเคมาแล้ว ที่จริงมันมีตัวให้เลือกอยู่นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยอันนี้มันยัง unlock นะผมยังไปเล่นไม่ได้นะครับอาจจะต้องเล่นไปก่อนสัก part 2 part นะท่านผู้ชมอันนี้เป็นในส่วนของ PVP นะที่จริงมันควรที่จะมีตัวนั้นนะผมจำชื่อไม่ได้ ไอตัว อุซุยเตนเงินกับ
仕方がありませんね。
อะไรนะไอ ไม่ใช่อุซุยเทนเงินไอมุยจิโร่กับ ตัวผู้หญิงอะปานแห่งความรักอะคนดูผมจำไม่ได้นะ แต่มันควรจะมีตัวนั้นนะคนดู เดี๋ยวต้องเล่นไปสัก part 2 part ก่อนมันน่าจะเปิดให้เล่นอยู่นะฮะท่านผู้ชมนะคิดว่านะครับ นี่ที่ PVP นะจ๊ะ มันมีตัวใหม่มานะครับตัวนี้แบบเสาหลักครบเลยนะฮะ นี่ อ๋อ ฮึบหลบก่อน นี่สวย โอ้ปานไฟโคตรโหดคนดู สวย สวย สวยอุ้ย
私の準備は整ってますよ。
เรียบร้อย นี่แน่ มาสิ อากาศะ
呼吸を落ち着かせてください。頑張ってください。
สวย นี่ เคลี้ยงครับ นี่ สวยเรียบร้อย นี่เป็นไง อันนี้ก็เป็นแบบPVP นะที่จริง ถ้าเราเล่นไปอีกมันก็จะปลดล็อกโหมดไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ PVP โหมดนะในส่วนของเจ้าตัว Demon Slayer The Hinokami Chronicles 2 นะเดี๋ยวจะมีตัวใหม่มาเดี๋ยวผมจะลงเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะสำหรับเกมนี้นะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ สำหรับวันนี้มิโคตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดู หวานเจี๊ยบ